สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้จัดให้เลย <laughs> จัดไฟใส่ลวดให้ครับ กินหญ้าบ่ลำแล้ว ตัวไหนลึกนี่ ตัวไหนชอบมุดลวดนี่กินบ่ลำแล้ว ตัวไหนที่สนใจแต่หญ้านี่ กินหญ้าลำครับ หญ้านัก งัวมันบ่ค่อยกิน อ้าว มุดออกไปอยู่ นี่ลวดฝั่งข้างนี่ครับ ยังบ่ได้ต่อไฟเด้อ เดี๋ยวไล่มันไปค่อนกันทางบน มันมุดไปทางบน ลวดเส้นบนมีไฟครับ ไป หนุนขึ้นไปเร็ว แม่เก๊านี่โดนไปละ ไปเร็ว ไป ปุ้น ไป เนี่ย วิ่งบนนี่นัก แต่ว่ามันโดนไฟมันเลยบ่ใค่อยู่ นี่ ต้องจี้ นี่ อ๋อ มันได้ยินเสียง ไฟมันฮั่ว ไฟฮั่วน่าจะหลักสุดท้ายมัน ดังแต๊บแต๊บแต๊บ บ่ได้แปลงเตื้อ แต่ก็โดนไปหลายตัวแล้วครับ บ่ฮู้ว่าในกล้องมันหันก่อ กระบี้ครับ หรือว่าแมงปอนี่แหละ มันนี่มันเป็นแพงโกลา ตอนนี้มันป่นไปหมดแล้วครับ น้ำท่วม ตัวไหนฮ้ายๆ ครับ จะโดนไฟ เดี๋ยวไล่ตัวนี้ ให้มันไปจนลวดก่อน ไป มันก็บ่ไปเห็นนะ ตรงนี้นะ น่ะ นี่แม่กับลูก เนื้อตัวผิวพรรณก็ใกล้เคียงกัน แต่ยังใหญ่บ่เต้ากันเตื้อ เนอะ สามแม่ลูกครับ ตอนแรกว่าจะเอาไว้เลี้ยงถุงทอง ตอนถุงทองเกิดลูก ตัดสินใจปล่อยลงเลย แล้วก็ฝึกงัวฝึกควายให้มันมีระเบียบหน่อยครับ ยังเหลือบิ้งบนนี่บิ้งหนึ่ง ไว้ปล่อยควายมาแลง กี้ไอ้นี่โดนไปละ ตอนนี้แต่งดังไปแล้ว สายดังหลุด คงจะได้แต่งดังให้ใหม่ละ หันมันตอนน้อยๆ แฮงมันนักขนาดครับ เดี๋ยวจะเอาฝึกลากล้อ <laughs> ลากล้อหญ้าครับ โอ้ นี่ครับนี่ หุ่นดีขนาด <laughs> โอ้ย ลากล้อ ตั๋วมันบ่ใหญ่ อากาศก็ตอนนี้ก็ฮ้อนอยู่นะ เหงื่อแตกอยู่ แต่ว่า 5 โมงแล้วครับ 5 โมงเกิ่งแล้ว อากาศก็ยังฮ้อนอยู่ ฝนก็บ่ตกนะ เช็คสภาพอากาศแล้ว น่าจะใกล้ๆ นี่แหละ น่าจะมีฝนตกมาอยู่ หัวรักได้นี่ ควายมันได้ยินมันเลยบ่เข้าใกล้ โอ้ ลักนี่ละ ถุงพลาสติกมันน่าจะฉีก แต่ว่าเดี๋ยวจะไล่ มันผูก น่าจะไล่สายบน ตอนนี้ควายก็กินดีนะ ควายมันบ่เข้า บ่กล้าเข้า มันได้ยินเสียง พอผมมา มันก็มาตวยละ ปล่อยงัวเข้า งัวก็บ่กิน หญ้าเฒ่า ออกเม็ดออกหน่วยหมดละ บรรยากาศฮ้อนครับ ควายบ่ค่อยชอบเท่าใด แต่ว่าหญ้ามันได้แห้งนะ หญ้ามันบ่มีน้ำนัก มีน้ำปน ควายนี่ใค่ขี้แล้ว <laughs> ใค่ลงน้ำแล้ว ดู ควายน้อยนี่กิ๋นบ่นักครับ แต่ว่าควายตั๋วใหญ่ๆ มันนี่แหละกิ๋นนัก ต้องหื้อเวลามันเมินๆ พอใส่ไฟก็ฮู้อยู่นะ บ่เอาออก ผู้ใหญ่นี่ ประสบการณ์นักครับ ชั่วโมงบินสูง <laughs> โดนหลายเตื้อละ พอได้ยินเสียงไฟนี่บ่เอาเลย เป๋นกู้เตื้อมันจะจกเลาะข้างแล้ว จกกิ๋นหญ้าเลาะข้างลวดนั่น ออมสินนี่ก็บ่มุดนะ ไปมุดลวดตี้มันบ่มีไฟปู้นน่ะ โอ้ เนี่ยก็ ไป ไปลองเอาสักตั้งไป เดี๋ยว ชาไปทั้งตั๋วครับ <laughs> โดนกำนี่ ไปไหนก็จะไปเกาะกลุ่มกั๋นละ มันกั๋ว พื้นตี้ล้อมมันแคบตวย แล้วก็กิ๋นขี้ซากงัวมันต่างหาก งัวมันกิ๋นหญ้าดีๆ ไปหมดละ มันนี่ก็เป๋นหญ้าตี้งัวมันยังบ่ตันกิ๋นเตื้อ ปล่อยควายมาลืม มันก็จะโล่งไปเลยครับ มันก่อนงัวกิ๋น โล่งอยู่ แต่ว่ามันบ่สะอาดเหมือนเฮาตัดนี่บ่ได้ เดี๋ยวหญ้ามันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ อาศัยฝึกระเบียบวินัยหื้องัวน้อยครับ เฮ้ย ควายน้อย ช่วงบ่าเจ๊าจะฝึกงัวน้อย เข้ามาเลี้ยงในนี่สัก 4-5 วันครับ น่าจะจ๋ำ มันจะฮู้จักลวดละ มันจะบ่มุดละ มันจั่งไปมุดลงกิ๋นก้าข้าวครับ ควายน้อย เตื้อก็ล้อมไว้ครับ จ๋นมันก่ายแล้วก็มันมุดออกไปคนเดียวนะ อันนั้นดีขนาดเลย เฮาบ่ต้องไล่มันออกไปจนนะ มันอยู่จ๋นมันก่าย จะเซาะตี้ออกครับ เซาะมุดออก มันจะจ๋ำ มันจะหลาบเมิน กับตี้มันมุดไปกิ๋นหญ้า ฝั่งตี้เฮาล้อมกั๋นไว้นะ มันจะฮู้ครับ หญ้าหยังฮู้ครับ ใส่เต็มปากเต็มปากแล้ว ถุงเท้านี่ <laughs> ไปไหนก็ไปตวยกั๋นสามตั๋ว หุ่นแม่ทั้งนั้นครับ สามตั๋ว เหมือนกั๋นหมดเลย โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาลวดมาต่อกั๋นก่อน แล้วก็จะไปนั่งพกผ่อมันครับ ตั๋วไหนมันลึกมันก็จะโดน ล้อมหื้อมันหลาบครับ เฮาลอง บ่ต้องกั๋วว่ามันจะโดนไฟนะ ล้อมหื้อมันโดนครับ พอมันโดนแล้ว มันจะได้เบาแฮงเฮาครับ บ่ต้องคอยเฝ้าตลอดเวลา ไปปู้นละ จุ่มกั๋นปู้นละ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ